ไนท์แองกาลา3นะคะ ถ่ายคลิปที่3
เดินไปค่ะเดินไปเดินคลิปเข้าไป
หรือจะถ่ายพี่หรือเปล่า นี่ค่ะดูใกล้ๆสักนิดหนึ่ง ให้ดูเต็มตาสักพักหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะ
ชอบไหมครับชอบไหมคุณป้า
ชอบมากเลยค่ะหลาน love หลาน love
ได้ไหมแม่กระต้อย
หลาน love
แม่กระต้อยสื่อวิญญาณ
เจอช่องฮัลโหล
ใช่ That's
ฮัลโหลจิมมี่
that
ไลฟ์ ฟอร์
That's why they said it's better to move it from that side, right? Because well we were
จิมมี่ฮัลโหล
เดี๋ยวคุณป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นเรือนั่นนะเห็นไหม่
ใช พรุ่งนี้เราจะขึ้นเรือลงเรือแบบนี้นะคะ
เราจะกลับมาพรุ่งนี้
เพื่อล่องดูน้ำตกอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่แหละค่ะ น้ำตกในแองกาลาฮัลโหลพ่อคำคูณมาแล้ว นี่เองพ่อคำคูณก็อยู่นี่ ทุกๆคนพร้อมที่น้ำตกในแองกาลานะคะ พรุ่งนี้เราก็จะ เดินทาง ต่อไป เพื่อเยี่ยมชมอย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่แต่เราจะไปลงเรือพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
เขาพรุ่ง